ค่ะเช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ พี่ตู่ก็ ถ่ายรูปให้ดูสิ่งที่ปลูกไปแล้วนะคะ ว่า มันเจริญเติบโตมันสวยงามแค่ไหนนะคะ อันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไปตามคลิปคือพี่ตู่ก็เหมือนเล่าชีวิตแต่ละวันละวันว่า เราทำอะไรมั่งวันไหนไม่ได้ลงก็แสดงว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ต้น น้ำผึ้ง หรือรวงผึ้งนะคะ ที่พี่โตปลูกไว้ เมื่อวานนี้นะคะใส่กระถางใหญ่นะคะเพราะว่าพื้นที่เราเต็มหมดแล้วนี่ก็ผลงานเห็นไหมคะ ถ้าเป็นทุเรียนโอ้โห สุดยอดเลย ทุเรียนพี่ตู่ ปลูกปีหนึ่งแล้วค่ะยังไม่ โตเท่านี้เลย อันนี้ก็น่าจะ สี่ห้าปีแล้วนะคะขนุนต้นนี้ พี่ตู่กินเม็ดแล้วก็เพาะเพาะเพาะต้นเขาไว้นะคะ อันนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะต้นนี้นะคะ ขนุนนี้ถ้าเจอปลวกก็ตายทันทีเลยนะคะ นะ ต้นไม้ที่นี่ปลวกเยอะ อันนี้ก็ต้นรวงผึ้งที่พี่ตู่ทำไมปลูกไว้เยอะปลูกไว้ ให้มันโตนี่แหละค่ะเลี้ยงไว้ในกระถาง ถ้าเรามีดินเมื่อใดเราก็ เอาลงดินนะคะ ถ้าเรามีที่นะคะ วาสนาดีวาสนาส่ง นะคะเนี่ยเห็นไหมคะที่นิดเดียวปลูกทั้งมะละกอปลูกทั้งมะม่วงค่ะเอาชิดชิดชิดกันนึกถึงบางทีพี่ตู่ไม่มีที่ลงพี่ตู่ก็นึกถึงตอนไหนเปล่า ตอนที่ เอ่อ ตอนที่แบบ ป่านะป่าบ้านเราอ่ะเห็นไหม มะม่วงขึ้นขนุนขึ้นฝรั่งขึ้นมะยมขึ้นมันก็อยู่รวมกันได้นะแต่มันไม่โตแค่นั้นเองก็ไม่เป็นไรเนาะ เออโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ วันนี้พี่โตก็จะมา ดัดต้นมะลินะคะซึ่งเขา ยอดเขายาวมากเลยแล้วก็รุงรังเนาะเราก็จะจัดให้เขาอยู่ในกระถางนะคะไปดูกันเลยจ้า อันนี้ก็พริกขี้หนู ดอกแคขาวแล้วก็ ใบแมงลักนะคะนี่พี่ตู่ดัดไว้เมื่อวานนี้แล้วนะ ดัดเขาไว้นะต้นใหญ่เห็นไหมคะต้นใหญ่มาก ใหญ่แล้วสูงเกะกะไม่สวยงามพี่ตู่จะเอาไว้ที่เดียวกันเนาะ ม้วนม้วนม้วนให้เขาแบบเหมือนดกๆเนาะไปดูกันเลยจ้ะ เนี่ย เนี่ยพี่ตู่ทำ ใกล้เสร็จแล้วนะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนี่ค่ะ เนี่ยค่ะทำไป ทำไปเราหมุนหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนแบบเหมือนเกลียวอะค่ะ ประคองต้นเขาอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ดัดนะคะ พี่ตู่จะ เราเราทำไม้ดัดไม่เป็นนะคะไม่ใช่ไม้ดัดนะคะ เราเอาแค่เอาลวดมาแบบ มาจัด คือพูดง่ายๆมาจัดต้นมะลิให้เขาอยู่ใน ในในในแนวที่เราต้องการเนาะ คือไม่ให้เขายาวขึ้นนะให้เขาเตี้ยๆถ้าเขาจะเกิดก็ ให้เขาเกิด ออกไปทางข้างนะคะไม่ให้ขึ้นตรงไปเรื่อยเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่ตู่ก็จะทำอย่างนี้ บางคนบอกโอ้โหว่างมากได้ไงไม่ว่างแล้วค่ะชอบทำ ชอบทำแล้วก็ชอบ ดัดแปลงเพราะว่าเรามีที่น้อยๆบางบางบางคนแซวพี่ตู่บอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนนะ นี่ค่ะ แต่น้อยค่ะนี่ค่ะพี่ตู่ก็จะมาดัดเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็วางวางได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ ดัด ดัดเขาจนจนเขาม้วนอย่างนี้นะคะนี่ค่ะวางได้ วางตรงไหนก็ได้จากที่เราดัดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ จากที่เราอยากให้เขาอยู่ตรงไหนแล้วทำไม่ได้นะคะพอเรามาดัดแล้ว อ่าพอดัดแล้วก็อยู่ได้เห็นไหมคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวพี่ตู่จะทำจนเสร็จแล้วจะเอาให้ดูนะ โอเคโอเคโอเค ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ต้นมะลิ จัดทรงใหม่นะคะเนี่ยนะคะ นี่ค่ะแม่เขาเลื้อยไปเรื่อยนะคะ เราก็ดัดเขาอ้อมไปอ้อมมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ มะลิ ดัดนะคะ